สวัสดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ต่อเนื่องเลยเด้อครับ ต่อเนื่อง EP เท่าใดล่ะพี่น้องเนาะ ก็คือถนนออกจากอุบลราชธานี ว่าที่แรกว่าสิบ่ถ่ายเบิ่งดอกพี่น้อง มันอดใจบ่ได้ เพราะถนนเขาเจ้างามเหลือเกิน ถนนบ่ต้องมีร่องกลางถนนเลยพี่น้อง เป็นแค่ตีเส้นกั้นกลางกันนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ขาออกสี่ ขาเข้าสี่ ตอนนี้มุ่งหน้าออกจากเมืองอุบลไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ช่องเม็ก 57 กิโล พิบูล พิบูลจักเม็ดจักกิโลน้องหัน อ่านบ่ทันนะครับพี่น้อง อ่านบ่ทันนะครับ อุบลมาพิบูลนี่ 40 กว่า 40 กว่ากิโลนะครับนะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเข้าอำเภอพิบูลแล้วนะครับ กะสิอำเภอที่จุดหมายนะครับ จุดหมายที่เฮาจะไปนอนอยู่อำเภอพิบูลนะครับ หนึ่งคืน สองคืนนี่แหละ ก็ว่าคิดไว้สองคืนนะครับ ว่าสินอนสักสองคืน แล้วคืนที่สามก็จะตีไปนอนที่ศรีสะเกษนะครับ ไปที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะ สักคืนหรือสองคืนก็ค่อยว่ากันนะครับนะ เบิ่งสถานการณ์ก่อน กะว่าสิบ่ถ่ายเบิ่งดอก แต่ว่าถนนเขาเจ้ามันงามเกินคาด งามเกินบรรยายนะครับ ก็เลยแชร์ภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าถ้าพี่น้องที่ติดตามคลิปแล้วก็สิฮู้ว่าขับรถบุกในเมืองตลอดนะครับ บ่ว่าตั้งแต่เมืองสารคามก็ขี่ผ่ากลางตัวเมืองออกมาเลยนะครับ มาฮอดเมืองร้อยเอ็ดก็บุกผ่ากลางเมืองร้อยเอ็ดออกมาเลยนะครับ มาทะลุออกยโสธรก็ผ่ากลางยโสออกมานะครับ หมายเลขถนน 23 นะครับ ยาวมาฮอดเมืองอุบล หลงทิศไปเลยครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าถนนเมืองอุบลนะครับ ถ้าสิฮอดจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ถนน 23 นะครับเนาะ ต่อจากเมืองอุบลขับผ่าเมืองอุบลเข้ามา มาโผล่ออก จับ GPS นะครับ โผล่ออกมาถนนหมายเลข 17 เห็นปะ หมายเลข 217 ติ 217 นะครับ 217 นะครับ ก็เลยโผล่ออกมาทางพิบูลมังสาหารนะครับนะ หมายเลขถนน 217 ยังเนี่ยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ อีกบ่โดนนะครับ ใกล้แล้ว เหลือประมาณ 20 กิโลนะครับ ก็สิฮอดอำเภอพิบูลมังสาหารแล้ว ก็เลยอดใจบ่ได้นะครับ ก็เลยอดใจบ่ไหวนะครับ ต้องถ่ายให้พี่น้องว่าถนนหนทาง โอ้ย นะครับ ออนซอนนำเขาเจ้าเนาะ ถนนทางเจ้าจะมันพัฒนาเหลือเกินนะครับ คำว่าถนนสวยงามเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาเนาะ กับพี่น้องประชาชนของแต่ละจังหวัดเนาะ แต่ละอำเภอเนาะ จุดหมายแต่ละหม่อง นี่นะครับ สวยงาม ลำโดมใหญ่ ลำโดมใหญ่หน่อยพี่น้อง ข้ามลำโดมใหญ่มาแล้วนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงวิบูลแล้ว นี่ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ หมายเลข 217 นะครับ หมายเลขทางหลวง 217 นะพี่น้อง ออกจากตัวอุบลราชธานีออกมานะครับ มุ่งหน้ามาทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเนาะ โอ้ย เนื้องัวแขนอันตานเลย ก้อย เขาเจ้าเนื้อเขาเจ้าบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้นะครับ เนื้องัวเขาเจ้าสดๆ แขนอันตานนี่นะครับ
เซอร์เบเบ้
นะครับ กะบ่งบอกเลยว่า ขี่รถมานี่ เป็นหยังจั่งฮอดค่ำแท้พี่น้องบ่สิว่าเนาะ แค่ 300 กิโลนี่ครับ ก็เพราะว่าแวะเที่ยวตรงหั้นชมตรงนี้มา บ่เซาเนาะ พาหลานมาเที่ยวกินข้าว แวะกินข้าวกินน้ำ แวะขึ้นเบิ่งขี้คันคากไงนะครับ เข้าถ้ำพญานาค ไอ้มังกรใหญ่ พญานาค ครับ มังกรใหญ่เข้าไปเนาะ ครับ แล้วบาดนี้ออกจากนั้นมา ระยะทางมันเยิน มันไกล คือระยะทางจากยโสธรมาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 70 กิโลนะครับ 70 เกือบ 80 โลนะครับ ไกลจักหน่อยช่วงนั้นนะครับ ก็ออกจากอุบลราชธานีมุ่งหน้าพิบูลมังสาหารนี่ครับ ระยะทางบ่ไกลนะครับ สุดยอดทางเขาเจ้านะครับ ถึงว่าบ่มีร่องกลางถนนก็จริง แต่เขาเจ้าก็ตีเส้นทึบไว้ให้เฮาทราบ ให้เฮารู้เลยว่าร่องกลางถนนนะครับนะพี่น้อง เบิ่งดูความเจริญของเขาเจ้าเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นว่าความเจริญทางอุบลเฮานี่ โอ้ เจริญดีๆ นะครับ ทุกหย่อมหญ้าทุกสถานที่นะ ทางเมืองอุบลเรานะครับ เสียงอะไรดังกระแจกกระแจกจัง นะครับ โอ้ คลองใหญ่ คลองใหญ่ เห็นบ่นี่ โอ้ คลองใหญ่ คลองใหญ่ครับ ใกล้สิฮอดอำเภอพิบูลแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้สิเข้าแล้ว ก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งระยะทางจริงๆ จังๆ นะครับ ออกจากบ้าน Winya พาเที่ยว ออกมาฮอดปั๊มน้ำมัน ปตท. ปั๊มบ้านคำเพ็ญคูณนะครับ เริ่มคลิปแรกๆ ออกมา 20 กิโล จากปั๊มน้ำมัน ปตท. คำเพ็ญคูณเข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นอีก 30 โล เป็น 50 กิโลพอดีเป๊ะเลยนะครับพี่น้อง ก็เห็นบ่งบอกเลยว่า ค่าวัดค่าการเดินทางนะครับ มื้อนี้เบิดมื้อเบิดเว็น ถ้าแม่นแล่นรอบถนนรอบเมือง ถนนเลี่ยงเมืองนะ Winya พาเที่ยวว่าบ่ทันฮอดนะครับ 300 กิโลนี่ เอาไว้ข้างหลังเลยนะครับ อันนี้เฮาแล่นตัดเข้าเมือง ผ่าเมือง ตัดเมือง ผ่าเมืองมาตลอดนะครับนะ มันก็เลยสิเลยใกล้ขอหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ ถนนนะครับ ถนนเขาเจ้าสวยงาม 217 นะครับ หมายเลขถนนนะครับ นี่นะครับ ถนน 217 นะ พิบูลมังสาหารนะครับ ได้กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง กาแฟฮ้อนแก้วหนึ่ง แต่ว่าสองซองใหญ่นะครับ กาแฟฮ้อนนะครับ ก็ตามุ่นมีกิ่งตอนนี้ <laughs> บ่ง่วงบ่เมื่อย ย่างลืมเมื่อยนะครับ ย่างลืมเมื่อย มื้อสิมาเนี่ยไปตัดหญ้าอยู่ฝั่งคลองนะครับ แล้วมันเป็นชันๆ นะครับ ไปย่างตัดเครื่อง โอ้ย หัวเข่านี่ ความสิมาบ่ไหว หัวเข่าป๊าบป๊าบ ต้องนวดยานะครับ นวดยาไว้นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นจักหน่อยอยู่ นวดยาสำคัญอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ยานวดยาหยังเฮา ก็จะไปนวดแฮง นวดพอประมาณเนาะ ตอนนี้เวลา 6 โมงแล้วนะ 18 นาฬิกา 7 นาทีเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งนาฬิกาอยู่ในรถ เห็นบ่ครับ บ่ตั๋วเลยนะครับ แท้ๆ บ่ตั๋วกันเลยนะครับ เอาตรงๆ นะครับ เข้าแล้วนะครับ เข้าอำเภอพิบูลมังสาหารแล้วพี่น้อง นี่แหละเขตอำเภอเพิ่นแล้วนะครับ เขตอำเภอพิบูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่อยู่นะ ใหญ่สมบูรณ์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเมืองอุบลก็อยู่ตรงนี้แหละ อำเภอพิบูลมังสาหารนี่นะครับ คือแก่งสะพือนั่นแหละนะครับ ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya พาเที่ยวเมื่อปีก่อนพุ้นนะ ก็สิเห็นนะครับเนาะ นี่นะครับ เราเลี้ยวตรงไหนเนี่ย เราเข้าไปก่อนเนาะ เราเข้าไปก่อน นี่ประตูเมืองเจ้าเห็นไหมพี่น้อง ประตูเมืองพิบูลมังสาหารนะครับเนาะ นี่นะครับ ประตูเมืองเพิ่นแล้วนะครับ เข้าตัวอำเภอเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง เข้าตัวอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณ 40 กว่าๆ กิโลนะครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีออกมาเนาะนะครับ เพราะว่าในวัดกิโลไมล์เนาะ ในวัดกิโลไมล์กลับมาเนาะครับ
กำแน่นๆ ตรงนี้ แน่น
นี่ครับตัวเมือง กะหรี่ปั๊บตรงนี้อร่อยที่สุดเขาบอกนะ เออ ซาลาเปาแม่นบ่ ซาลาเปา ซาลาเปาเมืองอุบล จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวอำเภอเพิ่นนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนี่นะครับ โอ้ นะครับ กะมาอำเภอพิบูลมังสาหารกะคิดถึงนะครับ มือปราบจอนนี่นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ขวัญใจของ Winya นะครับ ที่ได้ติดตามเพิ่นอยู่บ่เซานะครับ เรื่องคำพูดคำจาเพิ่นนี่เด็ดขาด แล้วก็การช่วยเหลือคนนะครับ ความคิดความอื่นเพิ่นนี่เด็ดขาดนะครับพี่น้อง รับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าประทับใจในคำเว้าคำจาเพิ่นนะครับนะ แล้วก็ความเด็ดขาดนะครับ การช่วยเหลือคนเพิ่นก็สุดยอดนะครับ ผมก็เลยมักการเว้าการจา ความคิดความอ่านของเพิ่นเนาะ ครับ ท่านก็ถือว่าช่วยเหลือคนมากมาย จั่งคู่มื้อยังติดตามคลิปเพิ่นอยู่บ่เซานะครับ เห็นคลิปเห็นหยังเพิ่นก็ติดตามเพิ่นอยู่บ่เซานะครับเนาะ นะครับ เอาโขงเจียมออกซ้ายมือนี่แหละครับ เฮาสิเลี้ยวเข้าตลาดนะครับ แก่งสะพือนี่แหละนะครับ เฮาสิเลี้ยวเข้าแก่งสะพือนี่นะครับ ไฟแดงนี่เฮาสิเลี้ยวไปเลย อาดลาดเลยนะครับ เลี้ยวลงไปเลย หมายเลข 217 ก็คือเลี้ยวไปทางช่องเม็กไปพุ้นละ ไปช่องเม็กไปทางพุ้นนะครับนะ นะครับ เฮาสิเลี้ยวเข้าไปตลาด ไปหาซื้อแนวกินก่อน นี่ครับ ตลาดพิบูลมังสาหารนะครับ เนี่ย
ต้องชมว่าซั่น
โอ้ย เอาตลาดต้องชม ใครๆก็ต้องชม แม่นบ่ นี่แก่งสะพือ เห็นบ่พี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะครับ สุดยอดมาก
เฮ้ย แต่บางดูไฟตรงนั้นสิสวยมาก
นะครับนี่นะครับ
มันเป็นหลอดไฟ LED ออกมา
โอ้ สุดยอด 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 พลุระเบิดตึ้มนี่ โอ้ นะครับ เพิ่นประดับประดาอย่างสวยงามนะครับ เอา Winya สิเข้าไปในตลาดนะครับ เข้าไปตลาด เอิ้นตลาดอีหยัง ฮะ
ตลาดต้องชม พี่ฮู้บ่เมื่อกี้ เมื่อกี้
นี่ครับ อำเภอเห็นปะ เห็นปะ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับนี่เนาะ เฮาสิเลี้ยวเข้าไปตลาด นี่เลยนะ
น้ำใส
ตลาดพิบูลมังสาหารนะครับ หาซื้อกับข้าวไปกินแลงกันนะครับนะ
จูจูเบบี
อาหาร ไปกินเมื่อยๆ มีน้ำซ่าเย็นๆ จักขวดคือสิมีแฮงมื้อแลงนะครับ จึ๊บ แล้วก็สินอนหลับสบาย ตื่นมาเช้าก็สมก็ช่วยนะครับ ขับรถไกลๆ เมื่อยเด้พี่น้องนะครับ ตรงไปอีกวะ เออ ตรงเข้าไปนู่นแหละ มา 2 ปีที่แล้ว <laughs> พี่น้อง 2 ปีที่แล้ว นะครับ นี่ตลาดเพิ่นนะครับ ตลาดพิบูลนะ เราเข้าไปนู่น ไปกลับรถเข้าในจอดในตลาดนู่นเนาะ นี่นะครับ พิบูลมังสาหาร ไปเลย ขับตรงไปเลย โอ้ย นี่พี่น้อง พี่พิบูลมังสาหาร พุ้นตลาดเพิ่นปะ ตลาดอนุสาวรีย์พระบำรุงอย่างนี้ นี่นะครับ นี่เห็นปะ นะครับ ไปหาที่จอดกันนะครับ พี่น้อง หาที่จอดกัน เข้าไปในตลาดนะ เข้าไปจุดนั้น จุดนี้ไม่มองเนี่ย ตลาดเห็นปะครับ พึบพับเลยนะครับ ยามแลงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปจอดข้างในนะครับนะ ครับ เข้ามาในตลาดหาหม่องจอดรถนะครับ จอดรถแล้วก็สิไปหาซื้อกับข้าวก่อนนะครับ นะครับ ลาบหมูแซ่บๆ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิลาบหมูถ่า สิหาน้ำชาเย็นๆ สักแก้วไปร่วมกันหน่อยนะครับนะ ครับผม โอเคครับ ไปเด็กๆ ลงไปหาซื้อของเลยนะครับ ปรากฏว่านะครับ กิโลนะครับ มาถึงพิบูล 383 กิโลนะครับ 383.1 กิโลนะครับ ก็หมายถึงว่าเฮาแล่นทางตรงมาอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับ เฮาแล่นทางตรงมาอย่างเดียว เฮาบ่ได้เลี้ยวออกนอกเมือง บ่ออกเลี่ยงเมืองเนาะ เฮาแล่นตรงเมือง ผ่าเมืองเข้ามาบ่เซา มันก็เลยลัดจักหน่อยนะพี่น้อง จริงๆ แล้วประมาณ 400 นะครับ เคยมาปีที่แล้ว เพราะเฮาแล่นรอบเมืองอยู่บ่เซาเนาะ รอบถึงเลี่ยงเมืองตลอดนะครับนะ ครับผม ผม Winya พาเที่ยว บ่มีหยังหลายนะครับ ก็อยากให้พี่น้องฮู้ได้เห็นว่าการเดินทางของ Winya พาเที่ยว มาอุบลนะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้คันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ว่า Winya พาเที่ยวสิพาไปเที่ยวไส ติดตามและให้กำลังใจ สวัสดีครับ กับผม